แต่หนูเคยโดนบูลลี่แบบโดนแบบถ้าหนูเดินผ่านใครสักคนที่แบบเป็นสเปคเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เขาจะมาแบบมองหนูแบบ นั่นเลยอะ
เป็นไรอ่ะ
เพื่อนหนูอะเพื่อนหนูใส่เลยเธอเป็นโรคตาเหลือกเหรอ
เออ เออเลิศอยู่นะ
หนูแบบ
รักกับอยากมีเพื่อนแบบเนี้ยนีน่าต้องทำยังไงถ้าสมมติมีคนว่าหนูอย่างเงี้ยเออ
ถ้าเป็นหนูถ้าแบบ มีคนมาว่าหนูว่าแก่แดดหนูว่าหนูปล่อยไปหนูปล่อยไปถ้าเรายิ่งตอบโต้เขาไปเขาจะบอกว่าเรายิ่งแก่แดด
อ๋อ เมื่อกี้ด่าปะ ครับลูก
เคยโดนปะ
หนูเคยโดน
บางข้างบ้านถามว่าบอกว่าเธอทักว่าอ้วนขึ้นปะเนี่ยทำไมแบบทำไมเป็นแบบนี้ล่ะอะไรอย่างนั้นล่ะติเราจะตอบว่าอะไร
อีแก่บ้าน้ำลายเออยังไง
แก่บ้าน้ำลาย พูดภาษาพันอะไรไม่รู้เรื่อง
เออเลิศเอานี้แหละเลิศ